ซอสมันเยอะมากอะ นี่จ้าจ้า
ช่ำช่ำ ช่ำช่ำไปเลยพี่
กัดกล้วง เป็นไง
อร่อยอ่ะ
สวัสดีมากมายนะจ๋าครับกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในรายการ
ครัวในหอค่ะ
ครับก็ครัวในหอเป็นรายการทำอาหารง่ายๆสไตล์ของคนที่อาศัยอยู่ในหอนะครับ แล้วเมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ
พิซซ่า พิซซ่าหม้ออบลมร้อนแล้วก็ไก่ ทอดซอสแจ่ว
ครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับพิซซ่าอบ หม้ออบลมร้อนแล้วก็ไก่ซอสแจ่วนะฮะก็เป็นเมนูที่เรา search เจอเช่นเคยฮะแล้วเราอยากกินก็เลยเอามาทำเป็นเมนูในวันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดู insert วัตถุดิบกันเลยครับ
ครัวในหอ
โอเควัตถุดิบมีอะไรบ้างจ๊ะ
วัตถุดิบไก่ซอสแจ่วก็จะมีไก่ค่ะ พอดีเราไปหาปีกบนแล้วมันไม่มีก็เลยได้สำเร็จรูปมาแบบนี้ เขาหมักมาแล้วนะคะเราก็จะมาแค่ชุบแป้งทอดอย่างเดียว น้ำตาลปี๊บข้าวคั่ว พริกป่น แล้วก็ อันนี้ก็ น้ำมะขามเปียก แป้งข้าวโพดแล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ ส่วน พิซซ่าของเราทำง่ายๆ ขนมปัง ซอสแล้วแต่เราจะชอบกินนะคะซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกก็ได้ อันนี้ออริกาโน
เขาเรียกอะไรนะ
แล้วก็อันนี้ก็คือ อะไรนะมายองเนส อันนี้ของตกแต่งหน้าก็จะมีไส้กรอกหนังกรอบ แล้วก็อันนี้ก็เป็นปูอัดค่ะ แล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราจะเอาไก่ มาหมัก ทอดไม่ใช่หมักเขาเรียกว่าอะไรนะมาคลุกแป้งทอด ไก่อันนี้นะคะเราซื้อมาแบบว่าหมักมาแล้ว เราก็ ไม่ต้อง ไปหมักเพิ่มมันมีรสชาติอยู่แล้ว
เราก็แค่มาผสมแป้งเฉยๆ
ผสมแป้งทอด
ขณะที่เราถ่ายก็ฝนกำลังจะตกนะครับ
ใช่ เราจะใส่ แป้งทอดกรอบ เอาเลยหมดเลย
ใช่เหรอ
แล้วอันนี้ก็เป็นแป้ง ข้าวโพด อันนี้เรากะปริมาณเอานะคะน่องไก่เราก็จะประมาณสัก ครึ่งโลกว่าๆได้ประมาณอย่างละ3กล่องละ3 ขีด ประมาณครึ่งโล แล้วเราก็เติมน้ำ เติมน้อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเละแล้วมันก็จะไม่ได้กัน ท้องนาก็ ไม่ถ่ายกันนะคะ พอถึงเวลา ฝนจะตกก็ถ่ายทั้งนั้น เราเพิ่งว่างเวลานี้ค่ะเมื่อเช้ากลับบ้านมาไปหาลูกสาวมา
ไม่ใช่นอนเหรอครับ
ไม่ใช่นอนค่ะเสียใจค่ะเป็นคน
<laughs>
ตื่นตั้งแต่ตี 5นะวันเนี้ยวันหยุดอะ
Wow.
ทุกทีไม่เคยนะ นู่นเลย ไม่11 โมงไม่10 โมงไม่รู้ไปที่นอน
แต่วันนี้ตื่นเร็วจ้า
โอเคค่ะใช้ได้ พอเวลาเข้าที่แล้วนะคะเราก็จะไปตั้งน้ำมัน รอน้ำมันร้อนค่ะ
เดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะเป็นคนลงมือนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันน้ำมันกระเด็นใส่รัตดาวันนะฮะรัตดาวันกลัวน้ำมัน <laughs> ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักครู่ครับ โอเคน้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทดสอบดูก่อน สักหนึ่งชิ้น ร้อนจี โอเคสรุปว่าไม่พอแล้วไปอีกรอบนึงแล้วอีกสามน่อง3 ปี
ได้แล้ว
แต่เราเหลือได้ที่
ไก่เราเหลืองได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาพักไว้ค่ะ
ระหว่างนี้ฝนก็ตกไปด้วยนะครับถ้าเสียงที่มันเข้าไปในกล้องเนี่ยก็คือเสียงฝนนะฮะ แฮม อยู่ๆก็ตกซะงั้น เอาขึ้นเลยเหรอครับ
เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ามันสุก
เดี๋ยวเราจะพักไก่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะพักไก่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ จะมาทำซอสแจ่ว คือจริงๆอ่ะเราจะทอดไก่แล้วก็จะทำซอสแจ่วด้วยนะแต่พอดีว่าเมื่อกี้ฝนมันตก เราก็เลยต้อง มาทำซอสแจ่วต่อจากขั้นตอนนี้นะ เดี๋ยวเราใส่อีก3น่องที่เหลือลงไปด้วย แล้วเราก็จะทำซอสแจ่วกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำซอสแจ่วกันเลยนะครับ
ขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไป
อันนี้กะเลยใช่ไหมครับ
กะค่ะ
ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ
เราไม่มีสูตรตายตัว เรา ชิมตามรสปาก
ก็ถ้าทุกคนอยากทำก็ จำวัตถุดิบไว้แค่นั้นแหละแล้วก็ไป ใส่ รสเพิ่ม จะลดจะเพิ่มก็แล้วแต่บ้านของทุกคนเลยครับ
ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะลงไป
ไก่หอมมาก
แล้วเราก็เปิดไฟ เคี่ยว ไฟอ่อน
ถ้าเราไม่ใช้น้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลอย่างอื่นได้ไหม
มันหวานไม่เหมือนกันอ่ะ
เหรอ น้ำตาลที่มันเป็นก้อนๆเขาเรียกน้ำตาลอะไรสีเหมือนกันนะ น้ำตาลปี๊บเหมือนกัน
ตาลมะพร้าว
มะพร้าว มันมีหลายอย่างใช่ไหม
มีน้ำตาลมะพร้าวกับน้ำตาลอ้อยน้ำตาลปี๊บอ่ะ แล้วก็เติมน้ำปลาลงไป กะเอาก่อนนะคะเพราะว่าเราจะ เคี่ยว ลงไปแล้วก็ให้น้ำตาลละลายก่อนแล้วก็ลองชิมรสดูก่อนทีนึง
เติมไปชิมไปครับ
มันจะออก เปรี้ยวเค็มหวาน แล้วก็เผ็ด ตาม
โอเคครับไก่ชุดสุดท้ายก็ได้แล้ว ไว้นานกว่านี้เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ เหลืองสวยงาม
พอเราเคี่ยวจนเดือดนะคะเราก็จะลองชิมน้ำก่อนว่ารสชาติ โอเคกับเราหรือยัง
นี่คือ
เปรี้ยวค่ะ
<laughs> ต้องแก้ไขสักครู่
พอทุกอย่างได้ที่นะคะ เราจะใส่
นี่
วะ
ที่แล้วละตอน
พอทุกอย่างได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกป่นลงไป พริกป่นนี้ตามใจชอบนะ เราชอบเผ็ด
ใส่แม่งเยอะๆเลย
บ้านเรากินเผ็ดกันทุกคน แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว
ก็ ความจริงเมนูเนี้ยเราเคยทำไปเมื่อ EP นู้นแล้วนะครับ
ไม่ใช่แบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะจำไม่ได้
แต่ครั้งนู้นอ่ะเราทำไว้กับตำสบายนางครับ รอบนี้เราเอามามิกกับ อาหารอิตาลีพิซซ่า จ้าน
นี่ค่ะเอากระทะมาค่ะเอาเตามา
จัดจ้านในย่านนี้ โอเคเดี๋ยวเราเตรียม
เอาพริกอีกหรือเปล่าคะ
พอแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเอาไอ้สองอย่างนี้รวมกันก่อน โอเคเดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยไก่
เดี๋ยว ไม่ได้
เสียดายไม่ใช่อะไร โอเคตามด้วยไก่ครับ เลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน โคตรหอมอ่ะ
ใส่ข้าวคั่วเพิ่มอีกนิดนึง ให้เพิ่มสีสัน
หอมมากครับทุกคน
ให้มันงวดเลยนะคะเคี่ยวจนกว่ามันจะงวดแล้วก็พักไว้ให้มันเย็นแล้วมันจะกรอบ ถ้าไปย้อนตามดูตามสูตรคราวที่แล้วมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ ทุกอย่างตามใจฉัน เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไป
เราจะรอให้เมนูนี้มันเย็นก่อนนะครับแล้วเราก็จะไปทำพิซซ่ากันต่อเลยไปกันเลย
ครัวในหอ
มาค่ะ เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบ หั่น ไส้กรอกแล้วก็ปูอัดให้เรียบร้อยเอาไว้โปะหน้า เราจะหั่นเป็น แบบนี้
ไม่หั่นเฉียงๆเหรอครับ
เราไม่อยากกินแบบนั้นอยากกินแบบนี้ หั่นเฉียงๆ2อันหั่นกลมๆ2อัน ได้หมด ตามใจชอบอุ้ย
เนื่องจากเราทำกินเองฮะใส่แม่งแค่ไหนก็ได้
แมงวันก็อยากจะมากินด้วยนะ ไม่ได้นะคะ
ไส้กรอกที่เราใช้นี่เป็นไส้กรอกอะไรครับ
CP ค่ะ ไส้กรอกไก่ ถ้าบางคนที่เขา กินแฮมได้กินอะไรได้เงี้ย ใส่แฮมก็ได้ใส่โบโลน่าก็ได้ ใส่ แล้วแต่เราชอบเลยทะเลซีฟู้ด
เออเนอะ
ตามใจชอบ
ซีฟู้ด ซีฟู้ดซีฟู้ดก็น่าจะอร่อยนะ
ใช่ เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทำซอสพิซซ่าง่ายๆ นั่นก็คือ ซอสมะเขือเทศซอสอันนี้อะไรซอสพริก อย่างละเท่าๆกัน ซอสมะเขือเทศ มายองเนส
นี่เท่าแล้วเหรอ
ไม่รู้
แพมแพม
คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
โหนี่ตามสูตรเป๊ะเลยนะ
เรียบร้อย เราก็จะใส่ ออริกาโน พันปี
มันคืออะไรเอ่ย
ใบ น่าจะเป็นใบ
ช่างมันเถอะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อูกระเด็น
พันปีแล้วเพราะว่ามันนานมากแล้วเราซื้อมาตั้งแต่ เราซื้อพิซซ่า จากแมคโครอะพิซซ่าที่มันเป็นแผ่นๆมาอบเองอะตอนสมัยนั้นเอา เตาไมโครเวฟมาแล้วก็อยากลองใหม่แรกๆตอนนั้นยังอยู่5 ชั้นอยู่ชั้น5อยู่5 ชั้นว่ะ
มันหอมนะแต่ที่มันหอมนะพอเทออกมาแล้วกลิ่นมันหอมมากเลย
ใช่ครับ กลิ่นมันคือกลิ่นพิซซ่าไง เราก็จะเริ่มทำ กันเลยนะคะ พ่อกินกี่อัน
สองอัน
พ่อกิน2 อัน
คนละสองอันไหมจุนุดด้วยป่ะ
คนละ2 อัน ของหนูขอตัดคอไหมคะ
ไม่ตัด
ของหนูตัด
ตะวันตัดเหรอ
หนูอยากกินตัดขอบหนูไม่ชอบกินขอบขนมปัง แต่ว่าหนูจะไม่ซื้อแบบตัดแล้ว เพราะมันแพง
เพราะว่า แมว
อันนี้เอาไว้ทำอะไรได้
ทิ้งเลย
ทิ้ง อันนี้ของหนู อยู่ตรงกลาง
พอดีมันวางพอดีเป๊ะเลย
แล้วก็ใส่ซอส ตามชอบเลยนะคะเราชอบซอสเยอะซอสน้อย แต่เราจะใส่แบบ
เยอะๆไปก่อน
ช่ำๆ ช่ำๆไปเลยเพ่ เรียบร้อยค่ะ เราจะใส่แบบจุกๆนะคะเพราะว่าเราทำกินกันเอง เรียบร้อยค่ะ
โอเคมาต่อกันที่
มาต่อกันที่ ใส่ชีสโปะหน้า จุกๆไปเลย
อันนี้ก็คือ ปะชีสนะครับ
โปะ
โปะ
เอาเรียกโปะ
โปะ
ไปเลยอันนึงเต็ม
โอเค แล้วเราก็จะมา
ๆต่อด้วยการ อบค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา พิซซ่าเราลงไปอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ
ใส่หมดไหมเอ่ย
หมดเลยค่ะเพราะว่า
ไม่มันวางได้หมดเหรอ
เราจะวางให้หมดไงคะ ไม่
เมนูง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้านนะจ๊ะ
เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่200องศา200ใช้เวลาแค่5 นาทีพอกี้หนูลืม เราต้องโรยออริกาโน่ก่อนมันจะได้หอมๆ ชีสมันเริ่มจะละลายแล้วเนี่ย เรียบร้อยค่ะ เริ่มอบใหม่ก่อน ข้ามไปเลยค่ะ มาค่ะ มันก็เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดดู ว้าว
เจ๊โอ้โคตรหอมอ่ะ
หอมออริกาโน่ เพราะมันกรอบเลยอ่ะ แต่มันชีสมันไม่เยิ้มเหมือนที่เราคิดนะ
ไม่เป็นไรครับแต่หอมมาก
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารกันนะคะ
ครัวในหอ
โอเคครับก็เสร็จไปแล้วนะฮะทั้ง2เมนู เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนของการชิมกันเลยนะครับ เริ่มที่อะไรดี
พิซซ่าก่อน
พิซซ่าก่อนฮะบรรดาวันอยากกินพิซซ่า เชิญจ้า
เราจะหั่นเป็นคำๆนะคะ
หอมมากครับหอมไอ้อะไรนะออริกาโน่ กลิ่นคือพิซซ่าเลยฮะ
อันนี้เอาแบบไม่ใส่ซอสก่อนนะ
พร้อมกันเลยนะ
มันจะออกแบบร้อนๆหน่อยนะเพราะว่ามันเพิ่งออกจากเตาอบ บอกแล้ว
มันเยิ้มจัด
มันเค็มชีสอ่ะ
ชีสเราเค็มไปหน่อยครับ
ลองตัด เลี่ยนด้วยซอสมะเขือเทศ อันนี้เป็นปูอัดนะโดนชีสน้อย เริ่ม 1 2 3อันนี้อร่อย ซอสพริกเปล่า
ลองดู หรือว่าเราใส่ชีสผิดชนิด
มันจะออกเค็มๆ
เพิ่มซอสแล้วดีขึ้น
ก็อร่อยนะคะแต่มันจะออกเค็มนำ หรือว่าถ้าทำรอบหน้าเรา ต้องตัดเลี่ยนด้วย อะไรนะ สับปะรด
เออว่ะ เหมือนอะไรนะหน้าอะไรนะฮาวายเอียน
เอาเอียน
อันนี้มันคือมันเป็นครั้งแรกของเรานะ มันก็อร่อยแหละ
หรือไม่ว่า
แต่มันเค็ม
ไม่ต้องโปะ
นั่นเนี่ย
ไม่ต้องโปะชีส
เราต้องเปลี่ยนเป็นใช้ชีสแบบโรยอ่ะ
อืม
อร่อย เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับพิซซ่า
แบบ
8
อร่อยนะสำหรับหนูแต่มันเค็มไปนิด
ผมให้ประมาณ7ครับ เพราะว่า พิซซ่าจริงอ่ะมันอร่อยได้กว่านี้ครับเดี๋ยวรอบหน้าขอเอาใหม่
เราไปซื้อแป้งพิซซ่าที่แมคโครไงมาทำ
เออว่ะ รอบหน้าเจอกัน เอาเดี๋ยวเรามาดูเมนูอะไรต่อนะ
ไก่ทอดซอสแจ่ว
ครับ แล้วแต่วันอยากมาก โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย
แค่นี้ เอาชิ้นเล็กๆก่อน ชิ้นใหญ่ไปมันไม่ไหว เท่านี้แหละ
โอ้ย นี่จ้าจ้า
ฉ่ำฉ่ำ ฉ่ำฉ่ำไปเลยพี่
กัดกล้วง
อืม อืม
เป็นไง
อร่อยอ่ะ
ต่อเลยครับ ไม่รอแล้ว ซอสเยิ้มๆครับ ซอสมะขามเยิ้มๆ
อืม ถ้ามีข้าวสวยร้อนๆนะแซ่บเลยอ่ะ
โคตรอร่อยอ่ะ
อืม ทำกี่ทีก็ไม่ผิดหวังนะเนี่ย
เฮ้ย อร่อยมาก มันเป็นเพราะไก่หมักด้วยป่าวะ
แต่อันนั้น มันจะฉ่ำกว่าคราวที่แล้วนะคราวที่แล้วเหมือนมันจะกรอบกว่านี้กว่านะ
แห้ง ใช่ อันนี้กำลังดีเลยอ่ะ ฉ่ำมาก
แต่อันนี้อร่อยจริง แซ่บ
โคตรอร่อยอ่ะ
เอาไปทำขายเด็กน่าจะขายดี
ใช่ แต่
ต้องลดเผ็ดลง
ต้องลดต้นทุนเยอะหน่อย เพราะเราใส่เครื่องเยอะมาก
พูดได้คำเดียวว่าอร่อย
ซอสมันเยอะมากอะ โอเคครับก็เป็น2เมนูง่ายๆที่ รังสรรค์ในวันนี้นะครับ ไม่ยากเนาะ เดี๋ยวลืม เมนูไก่นี้ให้เท่าไหร่เต็ม10ให้เท่าไหร่
10
แต่วันให้10เลย ผมว่า
ได้ข้าวสวยร้อนๆนะแซ่บเลย
ใช่เมนูไก่นี้อร่อยมากครับผมก็ให้10ครับ ขอบคุณที่รับชมเราสองคนมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปทำกับข้าวแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะจ๊ะ สำหรับ EP นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี บ๊ายบายจ้าติดตามเราสองคนได้ที่ EP หน้าเลย อันนี้อร่อยจริง
กินให้หมดอันนั้น เดี๋ยวเราเอาไว้ก็ไม่กินแล้ว เพราะว่า เอ้าทำไมมัน
เขย่าก่อนสิครับ
ไม่ออก
เมนูไก่อร่อยมาก
เอาไว้กินกับข้าวเย็นนี้เดี๋ยวตำส้ม